Det här.
Det verkar vara väldigt mycket.
Mamma! Mamma!
Yes.
Titta där till mig.
Ja, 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 kom med baby. อันนี้เน่าแล้วนะคะทุกคนไม่สวย พอได้เยอะ มามาครับลูกหมู เอ้ย สดีจ้าพญาแม่ยายสุภูสุคน เอฟ ซี ทั่วโลกทุกคนจ้ามือนี้เฮ็ดหลายหลายจ้าแม่แป้งยุ้มได้หลายตาเลยจ้ามาซอยแม่แป้งยุ้มอีต่ออีกจ้าแต่มาลุ้นน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าคอมเลย baby อ๋ออ๋ออักแต่ได้คนละ คนละ baby คนละเด้ จ้าแม่ลูกอ่อนเนาะเก็บเห็ดไปน้ำเลี้ยงลูกไปน้ำ เก็บบักลาเก็บเลยลูก เก็บบักลาเก็บ ลูกลาเก็บ โอ้เดี๋ยวปกขอบวินนะออส ฮะ เพิ่งเอาตะกร้ามาเลย Den är svarta. เขาไม่ได้เสียนะเขาคือเห็ดดำนะเขาก็ดำ ฮะวัด จุ๊บ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาขาออกขาน้อยๆขาออกก่อน จะเอ๋ เอ๊ะ ว้าว นี่มามาคันกบแล้วกะ Kolla lite svamp för mig. Ja, kolla han picka. Han hjälper mig, han hittade.
Har du varit här?
Inte än. Bara här.
Några trattkantareller som är lite illa.
Mm. Huh?
Men
Är de letar efter Ken? Huh? Så. Han vi är vi plockar hela den först. Ken. Så, så kan vi åka hem. Han är så snäll. Ken är så snäll. Oj, oj, oj. เก็บเห็ดต้องรีบกับฟ้าอากาศต้องรีบกับลูก
Jag måste
ร้อง
mera borta.
ไม่พอนะต้องรีบกับ น้องเหยียบ เดินหาเห็ดอีหลีเดินแต่ไม่เจอจ้ะ อ่ะทำแบบว่า next time.
แม่ลูกอ่อน เก็บเห็ดไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วยสิคะโอ้ดูดิ เปราะมาก เออแคนแคนแคน
Jag hittar något i papper.
อ่า
Papper.
อ่าฮะ
Jag hittar papper.
อ่าฮะเก็บ เก็บลูก เก็บเรียบปากกา
Jag har hittat papper.
See the puppy?
Jag hittar papper.
Ah.
Nej, inte
Hittar han svamp?
Jag tror inte.
Jag tror inte, bara oss. Bara vi.
Nej, jag hittar ingen svamp här.
Jag tycker jag hittar papper.
Jag får bara mami som hittar svamp. Mm. Han går förbi här precis.
De är så små.
Han ögon är liten, han är gammal. Han är äldre. En gubbe. Han kan inte se någon svamp.
Och jag kan se något i papper.
Ah. Mm.
Simma.
Så. Mm.
Var är glassbilen, Ken?
De förbi. De kan inte se Ken. Ken gör man bra.
I skola?
<laughs>
Mm. Hör du? Vänta. Jag hörde en långt bort. Han åker där borta och letar efter dig.
เจ้าคือว่าบ่มีเห็ด
Du hittar svamp, Ken.
เออคอมันหลุดเนาะโอ้ยอันนี้ไปเบิ่งใกล้ๆ นี่โดนไม่ได้เลยทุกคน
Vad är mommy? Ja, akta där.
Jag måste bada mig.
Ja.
Jag måste bada mig.
Bakom dig.
Ja, titta där.
Och där. Och där.
Den är så fin. ตรงนี้งามคัก เอาแบบนี้เลย Så. อย่าเพิ่งครับลูกอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เอาก่อนเอาเอาเฉพาะสวยๆนะ อันขี้เหร่ไล่ค่ะ
Ah, en sak är där. En sak är där.
อ๋อ อ๋อสลามเอเดม
Jag tror att jag
อ๋อเอาลูกเอา
tar den.
เอา โอ้ทักสมิเกียขอบคุณครับโอ้
Där,
เดินเดิน
där, där. Titta där, mamma.
อะ อันนี้คือเขาสกปรกนะคะรับรับจ้ะเบรกก่อนลูกเบรกก่อน
Mm, mm,
เบรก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 ก่อนเอ๊ะ โอ้ เกือบ เกือบแล้ว ลุ ลุ่นจน บอกลา เนี่ยแม่บอกลาเหยียบมือคุณแล้ว เอ๊ะเหรอ
Nej.
แต่เบบี้ยัดปะ
Jag är inte så verkligen.
Han är inte duktig så under dem.
Nej. Mm, här. Här. Är det svårt att gå där? Kan du sjunga en gång till?
ปาดปานดอกไม้เงาเลย น้องจ้า นี่เลย อ่ะได้ปลามาได้
Jag kommer kan jag ska bara gå runt här. Kolla.
ตรงนี้ไม่สวยไปนะ ไปตะวินนะออส ตะวินนะปะปิ๊ สมลุงงัว ไปไหนนะลูกนะ อย่าเพิ่งขยับนะลูก เห็ดเยอะมากอย่าเพิ่งไปไหนนะ Vad papi? Vi, ja, vi vinner baby. Mamma är snabb, mamma är duktig.
Jag vill inte vara med det.
Ja, det, du, vi är vinner det för du hjälper till mamma mycket.
Liten där, liten där, liten där, liten där.
Ja, okej, okej. Lite där, okej, okej, okej.
Jag ser dem liten där.
นี่ อ๋อ ต้องเอาก่อนได้
Den gömmer dig på blå.
เออได้โอเคโอเคต้องเอาทุกเม็ดห้ามผ่านนะจ๊ะ น้องไม่ปลื้ม นี่ งามหลายทุกคน พาติดเถอะ ฝากเลยทุกคนจ้า
Det här, det här. Mamma! Mamma!
Yes.
Titta där till mig.
Ja, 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 kom igen baby. อันนี้เน่าเลยนะทุกคนไม่สวย พอได้เยอะ มามา kom igen.
Flygande.
เออ Koksi, Baba hitta mycket då. Koksi.
Det här.
โอ้ นี่
Nej, inte där. Jag var där.
Det var det.
Nej, inte där. Det var inte där. Jag tror det var inte där. Det var inte där. Det var inte.
Vad sa du? Vad sa du?
Stanna, stanna, bromsa först. เดี๋ยวก่อนลูกเบรกก่อนนิดนึง เบรกก่อนครับ เบรกก่อนครับโอ๊ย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 เบรกก่อนครับเบรกก่อน เวลาเบรกก่อน เออเห็ดไม่สวยอ่ะไม่ใช่ Vad?
Här!
ฮะ
Det är jättemycket här borta.
Nu varför inte plocka? Vänta baby. โอ้ยแบบ ดูดิทุกคนคะ ได้มาสร้างถอ ฮะ น้อยๆข้าวอวมสิน เอาโลด งามหลาย ไปมัน แล้วก็ลูก เวลาอย่าเฝ้า กลัวแต่ลูกไปก่อนแล้วจะเหยียบเอาลูก อ๋อขา ขาอย่างสวย สัตว์ในเหยียบเห็นไหม เหยียบเละตุ้มเป๊ะ เอาเอา มาวินนะ เออ ว้าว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  เจออะไรนะถึงกับว้าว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 เลยเหรอลูก น้องเหนื่อยนะคะทำเสียงไปทั่วแล้วทุกคน <laughs> ง่วงมั้งเด็กน้อยนะ ขาแม่ เย่ไปหาพ่อเขาแล้ว Yes. โอ้
Kolla här, Ken. Kom här då. Kom här.
Yes, Prince มาฮะ
Ah, kom här då. Så. Ja, så det här.
Yes, Prince. มาคอมาอึมาคอมา มา plocka svamp först.
Dada.
Ja, plocka svamp först.
Mamma.
Huh?
Mamma.
Yes, Prince. อันไหนไม่ไม่ฮะขอบคุณครับเฮ้ย แคนสวัสดีครับกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ Kolla mami kolla mami สวัสดีครับ แก้มแดงอังตอง kolla mami แคนสตีละ kolla mami แก้มแดง ทุกคนค่ะแม่แป้งพูนนะเนี่ยเราจะพี่น้องจ้าจังใดแม่แป้งก็ไปก่อนแล้วจ้ะเดี๋ยวตามมาเบิ่งว่าแม่แป้งสิได้อีกตะกร้าหนึงบ่แม่แป้งสิไปเก็บต่อจ้ะตามมาเลยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า